นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนัมมัสสามิอิโตปรัง สักจังธัมโมโสตโพติติ โอกาสต่อไปก็ให้เรา ตั้งใจฟังธรรมะ อันเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อที่เราจะได้ เข้าใจในหลักธรรมะแล้วก็มา พัฒนาจิตใจของแต่ละบุคคลนะ เพราะว่าการประพฤติการปฏิบัตินั้น สิ่งที่สำคัญก็คือความสงบของใจ เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่เราได้ฝึกหัดปฏิบัติ เข้ากรรมฐานออนไลน์วันนี้ก็เป็นวันที่8เราก็ได้เจริญสติสมาธิปัญญา กันมา8วันนะเราก็ตั้งใจ เป็นผู้มีศรัทธา มีความเชื่อความเลื่อมใส ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อมีความเชื่อความเลื่อมใสแล้ว เราก็เป็นผู้มีศีลนะตั้งใจประพฤติปฏิบัติ สิ่งที่จะทำให้จิตใจของเราเกิดความสงบ นะ เกิดสมาธินั้น คือเราจะต้องมีสติความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว ตลอดเวลา ในขณะที่เราจะทำอะไรเคลื่อนไหว ร่างกายไปมา เราก็มีสติกำกับจิตของเราไว้ด้วย ในช่วงที่เราเข้ากรรมฐาน เราก็ได้มีการเดินจงกรม นั่งสมาธิฟังธรรมการเดินจงกรมก็เราก็มีสติอยู่กับ อิริยาบถเดินหรือว่า ในขณะที่เดินเราก็กำหนดพุทโธไปด้วย เมื่อจิตของเรามีความสงบ นะจิตก็จะอยู่กับพุทโธ อยู่กับอาการเคลื่อนไหวของร่างกาย จิตจะค่อยๆรวมเข้ามา เกิดความสงบนะเมื่อเกิดความสงบแล้ว การเดินก็จะทำให้จิตใจของเรา มีความสงบเบากายเบาจิตเบาใจ เราจะสังเกตได้ กับผู้ประพฤติกับผู้ปฏิบัติ หรือว่าในขณะที่เรานั่งสมาธินะ จิตของเรา รู้อยู่กับปัจจุบันไม่คิดไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคต สติของเราตั้งอยู่ในกาย ของเรานี้ ไม่ให้คิดไปนอกกาย คิดอยู่ในอาการ32ก็จะทำให้จิตของเราเกิดความสงบ ขึ้นภายในจิตใจของเราได้ เมื่อจิตของเรามีความสงบ เล็กน้อยนะ เราก็ค่อยๆ ประพฤติปฏิบัติต่อๆไป ความสงบของจิตก็จะแนบแน่นขึ้น ก็ต้องอาศัย ศรัทธาความเชื่อ อาศัยความเพียร อาศัยความอดทนนะเป็นเบื้องต้น เพราะเมื่อเรา ตั้งใจประพฤติปฏิบัติใหม่ๆ มันก็จะมีนิวรณ์ ที่มากางกั้นจิตของเรา ไม่ให้เข้าไปสู่ความสงบ อย่างเช่นนะความยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ หรือว่าความลังเลสงสัยความง่วงเหงาหานอนนะ หรือว่า จิตของเราก็จะทำให้จิตของเราไม่เข้าไปสู่ความสงบ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องมีสติความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัวตลอดเวลาอย่างเช่นในขณะนี้ เรานั่งฟังธรรมะ เราก็ให้สติของเราตั้งหรือให้ตั้งสติของเรา อยู่กับ การประพฤติการปฏิบัติ เราจะกำหนดรู้ลมหายใจ หรือว่ากำหนดคำบริกรรมพุทโธ เราก็ให้สติจดจ่ออยู่กับคำบริกรรม หรือว่าให้สติของเรารู้อยู่กับลมหายใจนะอาจจะคิดไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเราก็พยายามกำหนดจิตดึงจิตของเราให้มาอยู่กับปัจจุบัน ในธรรมนี้ปัจจุบันในจิตนี้ จิตของเราก็จะค่อยๆมีความสงบมีความตั้งมั่น เมื่อจิตของเรามีความสงบมีความตั้งมั่น จิตก็เป็นส่วนหนึ่งอารมณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งมันแยกออกจากกันเมื่อก่อนนี้เรายังไม่มีความสงบ หรือว่าไม่เคยประพฤติไม่เคยปฏิบัติจิตกับอารมณ์มันก็รวมกันจนแยกไม่ออก แต่เมื่อเรามาตั้งใจประพฤติปฏิบัติสติสัมปชัญญะของเรามีกำลังมากขึ้นมีความสงบของจิตเราก็จะเห็นอารมณ์เป็นส่วนหนึ่งจิตเป็นส่วนหนึ่ง นะคนละส่วนกัน เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้ว จิตก็ไม่เข้าไปยึดในอารมณ์ต่างๆเพราะว่าอารมณ์เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่ก็ดับไป นะเราก็ไม่เข้าไปยึดในอารมณ์ ทั้งความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดี ความยินดีก็ดีความยินร้ายก็ดีจิตของเราก็ไม่เข้าไปยึดถือทั้งสองอย่าง ตรงที่จิตไม่เข้าไป ยินดียินร้าย ตรงนี้แหละตรงที่เราจะเห็นธรรมะ เห็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือว่าเห็นความสงบของจิต หรือว่าอาศัยความสงบมาพินิจพิจารณาทั้งความยินดีความยินร้ายความสุขความทุกข์ความดีใจเสียใจ ถ้าเราพิจารณาแล้ว อารมณ์ต่างๆมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป นั่นมันเป็น ลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่าจิตของเรา ยังไม่มีกำลัง จิตของเรายังไม่มีความสงบ เราก็ไม่สามารถที่จะเห็นอารมณ์ต่างๆหรือว่าไม่สามารถที่จะพิจารณาในอารมณ์ต่างๆตามความเป็นจริงได้เพราะฉะนั้นที่เรามาฝึกหัดปฏิบัติมาเดินจงกรมมานั่งสมาธิ ก็เพื่อที่จะทำให้จิตของเรามีความสงบมีความตั้งมั่น จะได้รู้จะได้เห็นตามความเป็นจริงในครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม แก่อุบาสกอุบาสิกาพระสาวก นะก็ต้อง อาศัยนะผู้ฟังนั้น ก็ฟังด้วยความสงบ เมื่อฟังด้วยความสงบแล้ว ก็จะเข้าใจหรือว่ารู้เห็นธรรมะ บางทีเราได้ยินได้ฟังว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งเดียว ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันก็มี นะครั้งเดียวได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็มีแสดงว่าผู้ฟังนั้นจิตก็จะต้องเป็นสมาธิ มีความสงบของใจเป็นพื้นฐานเป็นที่ตั้ง อย่างเช่นเรามาประพฤติเรามาปฏิบัติเรามาฟังธรรมะถ้าจิตของเรามีความสงบในขณะที่เราฟังธรรมะ ธรรมะก็เป็นนามธรรมจิตของเราก็เป็นนามธรรม สัมผัสรับรู้กันได้ จิตของเราก็จะเกิดความสงบ แต่บางครั้งบางทีเราฟังธรรมะไป อาจจะจำไม่ได้แต่ในขณะที่เราฟังธรรมะ จิตของเรา นะสติของเรารู้อยู่กับปัจจุบันนะจิตของเราอาจจะมีความสงบ มีความเบากายหรือว่าจิตของเรารวมลงเป็นหนึ่ง ก็เกิดปิติเกิดความสุขขึ้นภายในจิตใจของเราได้ อันนี้เป็นประโยชน์ของการประพฤติของการปฏิบัติ เมื่อจิตของเรารวมลงจิตของเรามีความสงบ เราก็พักจิตไว้เมื่อจิตมันถอนออกมา เราก็อาศัยจิตนั่นแหละที่มีความสงบนั่นแหละ มาพินิจพิจารณาในสังขารร่างกายเราก็จะรู้จะเห็นตามความเป็นจริง หรือว่ายกอาการร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง ทั้งอาการ32ขึ้นมาพินิจพิจารณา ขึ้นมาดูด้วยความสงบเราไม่ได้คิดเอาเราไม่ได้นึกเอา จิตของเราก็จะเห็นร่างกายตามความเป็นจริงว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปนะหรือว่าถ้ากำลังจิตของเรามีมากขึ้นความสงบของเราแนบแน่นขึ้น เราก็เห็นร่างกายนี้แปรเปลี่ยนไปเป็นธาตุดินน้ำลมไฟหรือว่าจิตของเราละเอียดขึ้นไปมีความสงบลึกซึ้งขึ้นไป ก็จะเห็นธาตุมัน แตกลงไปก็จะเห็นเป็นความว่างในร่างกายนี่แหละทีแรกเราก็เห็นร่างกายเป็นตัวเป็นตน เมื่อเรามีความสงบแนบแน่นขึ้นจิตของเรารวมลงก็จะพิจารณาเห็นว่าร่างกายมันเป็นธาตุเป็นความว่างก็ไม่เข้าไปยึดถือเพราะว่าร่างกายนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันนี้เราก็เห็นความเป็นอนัตตา ในสังขารร่างกาย ปัญญาความรอบรู้ก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราอันนี้ก็เป็นหลักของการประพฤติหลักของการปฏิบัติ นะเป็นผู้มีศีลเป็นเบื้องต้นเมื่อศีลของเรารักษาดีแล้ว กายวาจาของเราเป็นปกติก็เหลือแต่เรามาทำสมาธินะในขณะที่เราประพฤติปฏิบัติช่วงเข้ากรรมฐานเราก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติหรือว่าช่วงที่ออกจากกรรมฐานไปแล้ว เราก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเดินจงกรมเป็นประจำ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเป็นเหตุทำให้จิตของเราได้รับความสงบนะ เมื่อจิตของเรามีความสงบแล้วปัญญาความรอบรู้ ก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราหรือว่าพุทโธความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราอันนี้ก็เป็นผล ที่เกิดจากการประพฤติเกิดจากการปฏิบัติที่มีศีลสมาธิปัญญาก็จะพาให้จิตของเราพบกับความสุขความสงบที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเมื่อก่อนนี้ เราก็คิดว่าความสงบนั้น มันจะอยู่ นอกจิตนอกใจของเราแต่เมื่อเราประพฤติปฏิบัติแล้ว ความสงบนั้นไม่ได้อยู่ที่ไหน อยู่ที่จิตใจของเราเองเพียงแต่ว่า เราต้องลงมือประพฤติลงมือปฏิบัติเพราะว่าธรรมะนั้นนะถ้าจะมีคุณค่าหรือว่ามีราคาสูงสุดภายในชีวิตของเราก็เกิดจากการประพฤติเกิดจากการปฏิบัตินะในเบื้องต้นเราก็มีศีลสมาธิปัญญาเมื่อศีลสมาธิปัญญามารวมลงแล้วก็มารวมอยู่ที่ใจของเราเพราะฉะนั้น เมื่อเราประพฤติปฏิบัติเราก็มาดูจิตดูใจของเราโดยอาศัยสติความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว มาดูจิตมาดูใจของเราโดยที่มีกรรมฐาน เป็น เครื่องที่จะทำให้จิตของเราเกิดความสงบเราจะพิจารณาพุทโธพิจารณาดูลมหายใจ หรือว่าคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆ อะไรก็แล้วแต่ ที่จะทำให้จิตใจของเราเกิดความสงบ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้มีถึง40อย่าง40กองแล้วแต่จริตนิสัยแต่ว่าที่ถูกกับจริตนิสัยทุกๆคน ก็คือการมากำหนดรู้ลมหายใจ เอาลมหายใจมาเป็นเครื่องรู้ของสติมาเป็นเครื่องระลึกทำให้จิตของเราเกิดความสงบขึ้นได้ หรือว่าจะนึกคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆ หรือว่าบางที เรากำหนดรู้ลมหายใจ กำหนดคำบริกรรมพุทโธแล้วจิตมันก็ยังไม่สงบนะเราก็ต้อง มีสตินะต่อเนื่อง ให้มีสติของเราต่อเนื่องจนจิตของเราไม่คิดไปเรื่องอื่น จิตรู้อยู่กับพุทโธ พุทโธกับจิตเป็นอันเดียวกันแล้ว จิตของเราก็จะรวมลงมีความสงบนั่นแหละเราจะเห็นความอัศจรรย์ของจิตใจ ที่มันเกิดขึ้นภายในจิตของเราทีนี้ความเพียรก็จะเป็นไปเองศรัทธาก็จะแน่นแฟ้นขึ้นวิริยะความเพียร ความอดกลั้นความอดทนก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเพราะว่าเราเห็นประโยชน์ของการประพฤติของการปฏิบัติเพราะว่าการประพฤติการปฏิบัตินี่แหละที่จะทำให้จิตใจหรือว่าเป็นการพัฒนาจิตของเราให้มีความก้าวหน้าให้มีความรู้ให้มีความเข้าใจในหลักธรรมะที่ถูกต้องที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นเพียงแต่ว่าเป็นผู้บอกเป็นผู้สอน เมื่อท่านบอกท่านสอนแล้ว เราก็ต้องมาประพฤติมาปฏิบัติเองมาสร้างบุญสร้างบารมีเองให้เกิดให้มีขึ้นแต่ละบุคคลนี้ ในช่วง 7-8 วัน 9 วันนี้ เราอาจจะได้รับความสงบบ้างหรือว่าไม่ได้รับความสงบอย่างน้อยๆเราก็รู้วิธี ประพฤติปฏิบัติที่จะทำให้จิตของเราเกิดความสงบ นะหรือว่าเกิดสติเกิดปัญญาโดยที่เรามีศีลเป็นพื้นฐานส่วนสมาธินั้นเราก็ต้องค่อยๆประพฤติปฏิบัติไป เราจะมาประพฤติปฏิบัติในวันแรกหรือว่าในครั้งแรกจะให้เกิดความสงบให้จิตรวมลงเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากแต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับผู้ที่มีบุญบารมีมากแต่เมื่อเรายังไม่สงบเราก็พยายามตั้งใจประพฤติปฏิบัติไป มีวิริยะมีความเพียรเป็นที่ตั้ง ประพฤติปฏิบัติสม่ำเสมอ จิตของเราจะค่อยๆได้รับความสงบ เมื่อจิตของเรามีความสงบแล้วก็อาศัยความสงบนั่นแหละมาพินิจพิจารณาในสังขารร่างกายเราก็จะรู้จะเห็นตามความเป็นจริงได้ อันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมากในการประพฤติในการปฏิบัตินะเพราะว่าชีวิตของเราเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือร่างกายเราก็ต้องให้อาหาร2มื้อ3มื้อบ้างแต่ว่าจิตใจนี้เราก็ต้องให้อาหารเหมือนกันให้อาหารจิตใจก็คือมีธรรมะมีศรัทธามีความเชื่อมีความเลื่อมใส มีการประพฤติมีการปฏิบัติจนจิตของเรามีความสงบมีความตั้งมั่นแล้วทีนี้ความเพียรก็จะเป็นไปเองและเคยประพฤติปฏิบัตินั่งสมาธิขนาดนี้เดินจงกรมขนาดนี้ยังไม่สงบเราก็ต้องค่อยๆเพิ่มการนั่งสมาธิขึ้นเพิ่มการเดินจงกรมขึ้นนะเมื่อเราเพิ่มขึ้นแล้วสติของเราก็ต่อเนื่องขึ้นนะจิตใจของเราก็จะค่อยๆมีความสงบเมื่อมีความสงบแล้วทีนี้ความเพียรศรัทธามันก็จะเป็นไปเองเพราะว่าเราเห็นเรารู้ตามความเป็นจริงแล้วนะทีนี้วันเวลาที่เหลืออยู่เราก็พยายามสร้างสมอบรมคุณงามความดีการให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาอันนี้เราก็ทำเป็นประจำแล้ว ส่วนการประพฤติการปฏิบัตินั้น เราต้องเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์นะไม่เฉพาะว่าช่วงที่เรามาเข้ากรรมฐาน9วันนี้เราจึงมาประพฤติมาปฏิบัติแต่เมื่อออกจากกรรมฐานการเข้ากรรมฐานไปแล้ว เราอยู่ที่บ้านเราก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาหรือว่าไปประกอบหน้าที่การงานเราก็มีสติรักษาจิตของเราไว้ตลอดเวลาว่าจิตใจตอนนี้เป็นอย่างไรจิตใจมันมีอกุศลหรือว่าเป็นกุศลมันเกิดขึ้นภายในจิตใจก็คือเรามาดูจิตดูใจนั่นแหละ ที่เราจะมาดูจิตดูใจก็ต้องอาศัยสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว มาดูจิตดูใจของเราขณะนี้เป็นอย่างไรถ้าจิตของเรามันเกิดอกุศลเราก็ต้องพยายามเปลี่ยนให้เป็นกุศลหรือว่าคุณงามความดีหรือว่าจิตมันมีความดีอยู่แล้วเราก็รักษาไว้ความดีอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นเราก็พยายามประพฤติปฏิบัติให้เกิดให้มีขึ้นนะโดยการที่เรามานั่งสมาธิมาเดินจงกรมมาฝึกอบรมจิตใจของเราให้เกิดความสงบอันนี้แหละเป็นทางที่จะทำให้จิตใจของเราพบกับความสุขความสงบนะของจิตใจเมื่อจิตใจของเรามีความสงบแล้วก็คือเรามีที่อยู่มีบ้านที่แท้จริงหลวงปู่ชาท่านบอกว่าบ้านที่แท้จริงของจิตใจก็คือความสงบนะของจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อจิตของเรามีความสงบแล้วเราก็จะรู้ จะเห็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ นะไว้แล้วเราก็จะรู้จะเห็นตามความเป็นจริงเพราะว่าจิตของเรามีความสงบนะใส่ความสงบนั่นน่ะเข้าไปสัมผัสรับรู้ธรรมะก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราพยายามตั้งใจประพฤติปฏิบัติเราสร้างเหตุที่ดีผลก็ดีตามไปด้วยเมื่อเราเดินจงกรมนั่งสมาธิอบรมสติของเราให้มีความต่อเนื่องแล้วความสงบของใจมันก็ไม่หนีไปไหนมันอยู่ที่จิตใจของเรานี่แหละถ้าเรามีสติมีความต่อเนื่องเราจะทำอะไรเราก็มีคำบริกรรมพุทโธ กำกับใจของเราไว้หรือว่ามันเกิดอารมณ์มันจะยินดีก็เราก็ไม่เข้าไปยึดถือยินร้ายเราก็ไม่เข้าไปยึดถืออยู่ตรงกลางตรงที่มันไม่ยินดีไม่ยินร้าย ตรงนี้แหละที่เราจะรู้เห็นธรรมะตามความเป็นจริงเห็นอารมณ์ตามความเป็นจริงว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปเพียงแต่ว่าที่เรายังไม่เห็นว่าจิตของเรายังไม่มีกำลังจิตของเรายังไม่มีความสงบ จิตของเรายังไม่มีสมาธิมันก็ไม่สามารถที่จะรู้จะเห็นอารมณ์ตามความเป็นจริงได้ก็ขอให้เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพราะว่าการประพฤติการปฏิบัตินี่แหละที่จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้จิตของเราพบกับความสุขความสงบนะพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีสงบในที่นี้ก็คือว่าสงบด้วยปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงจิตก็จะปล่อยวางอารมณ์ต่างๆได้อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายของการประพฤติของการปฏิบัติถึงแม้ยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายเราก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติว่าชีวิตนี้เราได้พบหนทางที่ถูกต้องแล้ว ก็เหลือแต่ว่าความเพียรที่เราจะประพฤติปฏิบัติถ้าเรามีความเพียรมากผลก็ได้รับผลของการประพฤติของการปฏิบัติมากถ้าเรามีความเพียรน้อยผลก็น้อยตามไปด้วยแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอให้เราตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะธรรมะก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราได้เพราะฉะนั้นนะในวันนี้เราก็มาตั้งใจฟังธรรมะอันเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ขอให้เราพยายามตั้งใจประพฤติปฏิบัติอยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญาชีวิตของเราก็จะพบกับความสุขความสงบที่แท้จริงเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราได้ก็ขออนุโมทนาขอให้ มีความเจริญในทางธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ